เปิดภาพสุดประทับใจมิตรภาพของสาวไทยและผู้เล่นต่างชาติ และในฤดูกาลนี้ สาวไทยคนไหนได้ไปเล่นลีกต่างประเทศบ้าง ก่อนจะไปฟังรายละเอียด อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลสาวไทยกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอร เพียวอัจฉราพร และผู้เล่นบอลเร็วเบอร์ 8 ของเยอรมัน ที่เล่นสโมสรซาริเย่ในลีกตุรกี ถึงแม้ว่าทีมไทยจะพ่ายให้กับเยอรมัน 1-3 เซต แต่มิตรภาพของนักกีฬาก็ยังรักและกลมเกลียวกันอย่างเหนียวแน่น และทั้ง 3 คนก็ยังร่วมงานกันในฤดูกาลหน้า ซึ่งทั้งชัชชุอรและอัจฉราพรยังคงต่อสัญญาให้กับซาริเย่อีกฤดูกาล คู่ที่ 2 นะครับเป็นการพบกันอีกครั้งในนามทีมชาติ และเป็นแมตช์ส่งท้ายในรายการชิงแชมป์โลกของทีมชาติไทย นั่นก็คือแนนทัดดาวและแอนเดรียดรู บีหลังทีมชาติสหรัฐอเมริกาแห่งสโมสร JT ในลีกญี่ปุ่น ที่พาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง 2 สมัย และฤดูกาลล่าสุดก็คว้ารองแชมป์ไปครอง แต่น่าเสียดายที่ฤดูกาลต่อไปแอนเดรียดรูจะไม่ต่อสัญญาให้กับ JT แล้ว ก็จะเหลือเพียงแนนทัดดาว ที่ยังคงเล่นให้กับสโมสร JT ส่วนคู่สุดท้ายที่พบกันอีกครั้งก็คือเตยหัตถยาและเคซี่โรบินสัน หัวเสาทีมชาติสหรัฐอเมริกาแห่งสโมสรโตโยต้าของลีกญี่ปุ่น ถือได้ว่าทั้งสองเป็นผู้เล่นสำคัญที่ทำให้ทีมไม่ตกชั้น ถึงแม้ว่าแรกๆจะหาชัยชนะยาก แต่พอท้ายฤดูกาลทั้งสองก็พาทีมชนะอยู่บ่อยครั้ง และทั้งเตยหัตถยาและโรบินสันก็คว้า MVP ในบางแมตช์ที่ชนะ และสุดพีคไปกว่านั้นก็คือ ในแมตช์ที่ไทยพบกับสหรัฐอเมริกาในแมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทย หลังจบการแข่งขันนะครับ เคซี่โรบินสันก็พาเพื่อนเตยหัตถยาไปทำความรู้จักกับคุณแม่ของเธอ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆเลยใช่ไหมครับสำหรับในฤดูกาลต่อไป เตยหัตถยายังคงเล่นให้กับสโมสรโตโยต้า และโรบินสันยืนยันไม่ต่อสัญญากับสโมสรแล้ว ถึงแม้ว่าการแข่งขันในนามทีมชาติจะหมดแมตช์แข่งแล้ว แต่สามารถตามเชียร์สาวๆได้ในระดับสโมสร ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ซึ่งสาวๆทีมชาติไทยที่ได้รับการซื้อตัวไปเล่นลีกต่างประเทศ มีทีมไหนกันบ้าง แอดจะมาสรุปให้ฟังดังนี้ครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร และเพียวอัจฉราพร เล่นให้กับสโมสรซาริเย่ลีกสูงสุดในประเทศตุรกี บีมพิมพิชยาเล่นให้กับสโมสรคุรุเบะประเทศญี่ปุ่นเป็นฤดูกาลที่ 2 แนนทัดดาวเล่นให้กับสโมสร JT ประเทศญี่ปุ่น เตยหัตถยาเล่นให้กับสโมสรโตโยต้าประเทศญี่ปุ่น และล่าสุดนะครับ โมเมธนัชชาสุขสด เล่นให้กับสโมสรโอกายาม่าซีกัลประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นฤดูกาลแรกของสโมสรนี้ หลังจากที่เคยเล่นให้กับสโมสร PFU ประเทศญี่ปุ่น ในฤดูกาล 2562 ถึง 2563 ถือเป็นการกลับมาเล่นลีกที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งของโมเม ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวไทยนะครับ เชื่อว่าการคอมเมนต์ในเชิงบวกให้กำลังใจ จะทำให้สาวไทยมีผลงานที่ดี และสร้างสรรค์ผลงานให้เราชื่นชม ส่งความสุขให้แฟนชาวไทยทุกคน